ลิซ่า สส ภคมน หนุนอนันต์พรรคประชาชน ออกโรงถล่มซุปเปอร์บอร์ด กสทช.กระจกเงาหรือฉากบังตาใหม่ ซุปเปอร์บอร์ด กสทช.กระจกเงาหรือฉากบังตาใหม่ ท่ามกลางสถานการณ์การเมืองฝุ่นตลบ ข่าวสารแต่ละวันไหลเร็วเหลือเกิน อีกหนึ่งข่าวที่เกิดขึ้นและมองข้ามไม่ได้เมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา วุฒิสภาได้ผ่านการพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติงานของ กสทช.หรือที่เรียกกันว่าซุปเปอร์บอร์ด นับว่าเป็นการเปิดฉากละครเรื่องใหม่ที่น่ากังขาที่สุดเรื่องหนึ่งในวงการกำกับดูแลของไทย ซุปเปอร์บอร์ดคืออะไรกฎหมาย กสทช.ที่แก้ไขเพิ่มเติมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้บัญญัติไว้ในมาตรา เจ็ดสิบทับหนึ่ง ให้มีคณะกรรมการตรวจสอบหรือที่เรียกว่าคณะกรรมการติดตามและประเมินผล เรียกกันง่ายๆว่ากตป.ทำหน้าที่ตรวจสอบจับตาและประเมินผลการทำงานของบอร์ด กสทช.ชุดใหญ่ เพื่อให้การใช้อำนาจและทรัพยากรคลื่นความถี่นับแสนล้านบาทเป็นไปอย่างโปร่งใส และเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงถ้าตามเจตนารมณ์ของกฎหมายก็ดูดี แต่เมื่อพิจารณารายชื่อที่ผ่านการคัดเลือก จะพบว่าครึ่งหนึ่งเป็นลูกหม้อ หรืออดีตบุคลากรของสำนักงาน กสทช.มากถึง สามจากห้าคนนั้น ไม่ได้สะท้อนแค่ปัญหาตัวบุคคล แต่เป็นการเปิดโปงรากเหง้าเชิงโครงสร้างของปัญหา เรื่องการตรวจสอบโดยพวกเดียวกัน อันเป็นภัยเงียบที่กัดกร่อนหลักธรรมาภิบาลและเจตนารมณ์ขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ รายชื่อผู้ที่ได้รับการแต่งตั้ง นายพันศักดิ์จันปัญญา เคยดำรงตำแหน่งเป็นพนักงานประจำในสำนักงาน กสทช.นางสาวอิสรารัตน์เครือหงส์ เคยเป็นผู้ช่วยเลขานุการให้กับกรรมการ กสทช.ในชุดก่อนพลเอกสิทธิชัยมากกุญชร เป็นอดีตผู้ปฏิบัติงานในสำนักงาน กสทช.ด้านการคุ้มครองผู้บริโภคนางอุรุยา วีสกุล นักวิชาการที่เคยรับจ้างเป็นที่ปรึกษาให้กับ กสทช.หลายโครงการ พลตำรวจตรีเอกธนัท ลิ้มสังกาศ แม้ไม่ได้อยู่ใน กสทช.โดยตรง แต่ก็เป็นข้าราชการฝ่ายความมั่นคง ซึ่งมักเชื่อมโยงกับฝ่ายกำกับนโยบายโทรคมนาคมอยู่แล้ว รายชื่อที่ผ่านการคัดเลือกเหล่านี้ สะท้อนให้เห็นถึงเครือข่ายวงจรอุปถัมภ์ที่เป็นการจัดฉากให้คนในมาตรวจสอบคนกันเอง แทนที่จะมุ่งเน้นการคัดเลือกบุคคลที่มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย และโดดเด่นจากภายนอกซึ่งท้ายที่สุดแล้วไม่ได้นำไปสู่การตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาแบบที่ควรจะเป็น ปรากฏการณ์ลูกหม้อตรวจสอบองค์กรแม่นี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของ กสทช.
แต่เป็นสัญญาณอันตรายต่อระบบธรรมาภิบาลของประเทศโดยรวม เมื่อกลไกที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อตรวจสอบและถ่วงดุลอำนาจ กลับอ่อนแอและถูกครอบงำโดยพวกพ้อง ความหวังที่จะเห็นองค์กรอิสระทำงานเพื่อประโยชน์ของสาธารณะอย่างแท้จริงก็เป็นไปได้ยากดังนั้นแม้วุฒิสภาจะทำหน้าที่ลงมติไปตามกระบวนการ แต่ผลลัพธ์ที่ออกมาได้ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้สังคม และจับตามองต่อไปว่าซุปเปอร์บอร์ดชุดนี้จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบได้อย่างสมศักดิ์ศรีและเป็นอิสระตามเจตนารมณ์ได้จริงหรือไม่ หรือจะเป็นเพียงอีกหนึ่งกลไกที่ตอกย้ำวัฒนธรรมเดิมๆและทำให้การปฏิรูปกสทช.ที่หลายฝ่ายเรียกร้องกลายเป็นเรื่องที่ดูจะเป็นไปไม่ได้เลย ถามประชาชนคนทั่วไปวันนี้มีใครเชื่อบ้างว่าซุปเปอร์บอร์ดลูกหม้อชุดนี้จะตรวจสอบนายเก่าอย่างเอาเป็นเอาตายเพื่อผลประโยชน์ของประเทศและประชาชน นับจากนี้ไปดิฉันคิดว่าการดำเนินงานของกสทช.ยิ่งจะเป็นอิสระกับประชาชนไปกันใหญ่ ประชาชนอย่างเราๆคงได้แต่เตรียมตัวรับแรงกระแทกการทำงานของกสทช.จะยิ่งเป็นอิสระจากประชาชนมากขึ้นไปอีกไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณสมบัติประธานกสทช.ที่ถูกครหาก็จะถูกฟอกขาวตีมึนต่อไป การประมูลคลื่นความถี่ที่ตั้งราคาต่ำเตี้ยจนน่าสงสัยก็จะถูกทำให้ชอบด้วยเหตุผลเสียงทักท้วงของประชาชนก็จะกลายเป็นเพียงเสียงนกเสียงกาการใช้จ่ายในงบประมาณในกองทุนกทปส และกองทุน ยู เอส โอ กระเป๋าตังขนาดใหญ่ของกสทช.จากนี้ไปอนาคตของกสทช.ไม่ใช่แค่หลุมดำอีกต่อไปแต่มันกำลังจะกลายเป็นอุโมงค์มืดการปฏิรูปกสทช.จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยหากยังอยู่ภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญ หกสิบ และโครงสร้างอำนาจปัจจุบันดังนั้นทางออกเดียวคือต้องผลักดันควบคู่ไปกับวาระการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่นำโดยสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.ที่มาจากประชาชนเพราะนี่คือโอกาสเดียวที่จะรีเซ็ตระบบทั้งหมดและสร้างองค์กรกำกับดูแลที่รับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงไม่ใช่รับใช้อำนาจและทุนแบบนี้สืบจากข่าวรายงาน